อ่ะคู่เราค่ะคู่เรากับริชชี่ก็คือหวานไม่ยอมค่ะ
ช่วงนี้ครับ ไม่เปลี่ยนครับหวานไม่เปลี่ยน
โอ้ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย มันหวานกว่าเดิมไหมหรือว่ามันแบบหวาน
<laughs> ผมว่ามันก็เราก็คอยให้ความหวานกันตลอดนะฮะแต่มันก็ เราก็ชิวๆกันนะพี่มันก็นะผมคิดว่าทุกวันมันก็เป็นวันของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ย้อนกลับไปวันแรกที่เริ่มคบกันจนวันนี้คือเราให้เลเวลความรักของเรายังไงบ้างคะ
<laughs> ผมว่ามันมีหลายอย่างนะมันก็แบบ ตอนแรกมันอาจจะเริ่มจากการที่แบบเราตามจีบเขาเริ่มจากแบบรักในกองถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับ <laughs> พอผ่านเวลาไปอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนเราโตขึ้นด้วยครับต่างคนต่างช่วยเหลือกันคอย support กันในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดหรือว่า งานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนโตขึ้นโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ตั้งแต่น้องเขาคบกับก๊อตเขาดูพูดเก่งขึ้น
โอ้ใช่ครับก็อยู่กับคนพูดมากอะครับ ก็ต้องซึมซับบ้าง
เขาพูดเก่งหรือบ่นเก่งมากกว่ากันครับ
พูดเก่งครับพูดเก่งแต่คืออยู่กับผมไงผมก็เป็นพวกชอบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบซึมซับอะไรบางทีแบบเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเรียนรู้จากเราเนี่ยแหละอะไรเงี้ยครับ
คือเราละลายพฤติกรรมริชชี่ได้เรียบร้อย
ไม่หรอกครับบางทีมันมีงานหลายๆงานที่เราทำด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันก็มีโอกาสที่เราได้แบบเหมือนเขาก็ได้ฝึก skill ไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ช่วยๆกันพูดอะไรเงี้ยครับก็น่าจะแบบเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ย
มันจะมีคลิปหนึ่งที่หลายคนชอบแบบมาบ่นว่าไม่ค่อยกดไลค์ไปกดไลค์แต่สาวๆ
อ๋อ อ๋อเขาแซวเขาแซว
เขาแซวเลยเขาชอบแซว
แซวเฉยๆเขาแซวฟ้องไงฟ้องเหมือนเราไปไลฟ์ใน
อ๋อ
TikTok อะไรเงี้ย
อ่า
คือจริงๆเราจะชอบไลฟ์กันเป็นประจำอยู่แล้วใน TikTok ของเราสองคน แล้ววันนั้นเขาก็เหมือนฟ้องคนดูว่าพี่ก๊อตอะชอบไปแบบว่าผมอะชอบไปแบบ ไปไลฟ์สาวๆอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นผ่านมือไปเฉยๆผ่านมือเลื่อนๆอะไรเงี้ย
อ๋อมือลั่นเหรอครับมือลั่นเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร <laughs> เขาก็แซวเล่นอะไรเงี้ย
แล้วเขาเคยบ่นมาก่อนหน้านี้ไหมคะจน
อะไรเงี้ยนะฮะ
แบบเคยแบบบ่นเรามาก่อนไหมถึงขั้นแบบมาฟ้องผ่านไลฟ์คือต้องเก่งมาแล้วอ่ะ
โอ้ ก็บ่นบ้างบ่นบ้างแต่มันเป็นแบบแซวเล่นมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วคือจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเขาไม่ได้หึงไม่ได้ห่วง
ผมว่า ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะเป็นแบบแซวๆมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ริชชี่น่ารักขึ้นยังไงบ้างคะตั้งแต่คบกันมาตั้งแต่แรก
ก็เหมือนเดิมนะผมว่าน่ารักผมว่าน่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่เขาพอเขาได้แบบเหมือนเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นหลายๆมุมของเขาแล้วมันก็แบบเออเราก็ไม่เคยเห็นมุมนี้เนาะมันก็ดีนะอะไรเงี้ย
มุมไหนที่เรารู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่แบบเฮ้ยริชชี่มีมุมนี้ด้วยเหรอ
จริงๆเขา ก็มีหลายๆมุมที่ผมว่าในสื่ออะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นแต่เราเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมไม่เล่าดีกว่ามัน <laughs> ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักโกโก้ตลกตลกแหละอะไรเงี้ยครับใช่ไม่มีอะไร
เราหน่อยสิ
งุ้งงิงไหมเสียงสอง
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมาก
เสียงสองเสียงสามอะไรเงี้ยมีไหม
ใช่ครับเป็นคนมุ้งมิ้งแล้วก็ขี้อ้อนมากอะไรอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลาอยู่หน้าสื่อเงี้ยเขาจะแบบ keep cool หน่อยนิ่งๆอะไรเงี้ย
เออ
แต่เราชอบใช่ไหมเวลาเขาพูดเสียงสองเสียง
ชอบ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 หมดแหละครับชอบหมดอะไรก็ได้ครับ
เอาพี่ก๊อตมีเสียงสองเสียงสามบ้างไหม
อืมก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างมีอยู่แล้วครับ
เราอยู่
มีคำเรียกแทนกันอะไรอย่างงี้ไหมแบบศัพท์เฉพาะเราสองคน
<laughs> ก็จะเรียกกันแบบ baby อะไรอย่างเงี้ยครับเรียกกัน baby แบบ You เขาเธออะไรที่รักอะไรอย่างเงี้ยปกติครับผมว่า
อ๋ออะไรนะประโยคสุดท้ายเลยนะ
ที่รักมีไหม
รักที่รัก
ที่รักไงเมื่อกี้ไง
ที่รักที่รักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
baby baby อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆหลายคู่แฟนคลับด้อมเราก็ยังอยากเห็นผลงานคู่กันอะไรเงี้ยก็พอจะมีโอกาสไหม
อาครับ คือจริงๆอ่ะมันก็มีงานที่มันติดต่อมาเป็นแบบคู่กันอะไรเงี้ยมีอยู่แล้วครับแต่ว่าคือทั้งเนี้ยเราสองคนก็กำลังดูด้วย character ด้วยบทอะไรเงี้ยครับบางทีมันอาจจะยังไม่คลิกเท่าไหร่เพราะบางทีมันบางเรื่องมันจะเป็นแบบดราม่าอะไรเงี้ยมากๆแล้วเราก็แบบเหมือนในชีวิตจริงของเรามันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่ได้ say yes ไปแต่ว่าทั้งสองคนนะทั้งเราทั้งเขาก็มีผลงานให้ทุกคนได้ดูอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้อัปเดตอะไรเงี้ยก็ไปดูในไลฟ์พวกเราก็ได้นะครับพวกเราไลฟ์บ่อย
แสดงว่าก็มีติดต่อเข้ามาบ้างแหละแต่ว่าแค่มันไม่ลงตัว
มีบ้างครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยเพราะอย่างตัวผมเองเราก็ยังมีซีรีส์ที่ค้างอยู่อะไรเงี้ยครับก็ต้องถ่ายอันนี้ก่อนส่วนเรื่องคิวอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็ต้องดูอีกที
คือดูไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะฟินกว่าใช่ไหม
<chuckles> มันไม่หรอกครับมันก็เหมือนแบบว่า ก็เป็นเราก็เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยคือหลายๆคนถามไงว่าเฮ้ยเนี่ยอยากดูผลงานอยากเห็นแบบบางทีไม่ได้เห็นคิดถึงอะไรเงี้ยจะดูได้ที่ไหนเราก็เลยตัดสินใจว่าเราก็จะไลฟ์บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับ
จ้ะ อย่างในคอนเทนต์ TikTok อย่างเงี้ยมันน่ารักมันช่วยกันคิดไหมฮะหรือว่ามันธรรมชาติหรืออะไร
ผมว่ามันก็เป็นตัวของตัวเองเลยเป็นตัวของตัวเองเราไม่ได้เซตอะไรอยู่แล้วครับก็ไลฟ์นะก็ไปไลฟ์ไลฟ์เสร็จก็เออคนดูก็ชอบแล้วก็ตลกเหมือนพอมัน
เออ
เขาได้เห็นมุมหลายๆมุมที่เขาไม่เคยเห็นในทั่วๆไปอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความน่ารักอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
ก็มีเต้นกันเก่งมากขึ้นด้วยนะคะ skill การเต้น
เออ ได้ skill
โอ้หลาย take นะฮะน่ะ เขาไม่หลาย take ผมเนี่ยหลาย take นะกว่าจะตรงจังหวะเนี่ย
เออใครจะ
อ่า
เออ
ขอคะยั้นคะยอให้ทำมากกว่ากันเป็นน้องเหรอ
คือจริงๆก็ทั้งสองคนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเขาก็จะเอ้ยเล่นคอนเทนต์นี้ไหมเพลงนี้ตลกดีนะเพลงนี้สนุกดีลองดูแล้วเราก็ได้แต่ให้ฝึกก่อนนะ
เออ เออ
<chuckles> ขอหลายๆ take ก่อนนะอะไร
เออจริงๆปกติก็จะไม่เต้น
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยแต่อันนี้มันไม่ได้ยากมากไงพี่มันก็เรียนรู้ได้
แต่เป็นเพราะน้องเราเลยยอมเต้น
เพื่อเบบี
ใช่ <chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ครับ
ปึ๊บ ใช่
แต่ก็มีอีก moment หนึ่งเนาะที่แบบเราแอบห่วงน้องใช่ไหมกับการแต่งตัวเองใน TikTok ที่แบบใส่โลหรืออะไร
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างคือเขาไม่ได้แต่งตัวแบบโป๊อะไรอยู่แล้วแต่บางทีมันเหมือนแบบ เสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะวับๆแวมๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จัดให้ไม่ได้มีอะไร
เราห่วงแบบห่วงเขาเยอะแค่ไหน
คือจริงๆผมว่าในเรื่องพวกเนี้ยครับเขาไม่ค่อยได้ทำตัวให้เราได้รู้สึกห่วงอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะอย่างเรื่องการแต่งตัวหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีสไตล์ของเขาที่ชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยเรา
มันเขาไม่ใช่แนวเซ็กซี่
ใช่เขาไม่ได้เป็นแนวเซ็กซี่เขาเป็นสายหวานอะไรเงี้ยเราก็เลยจะไม่ได้
จ้ะ
worry เรื่องนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แต่ถ้าว่า
เรามี limit ให้เขาไหมว่าแบบว่าได้แค่ไหนอะไรเงี้ย
โอ้โฮไม่ได้มีเลยครับแต่คือเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันอะเขาก็จะแต่งตัวมิดชิดอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ worry เรื่องนั้นเท่าไร
แล้วอย่างบางลุคที่มันแบบอาจจะมีวับวับแวมแวมเงี้ยเรามีสกรีนก่อนไหมว่าแบบไปเปลี่ยนเธอะอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างแบบว่าอย่างเช่นบางทีแบบชุดกีฬาอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเราต้องไปแบบฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องมีเสื้อคลุมบ้าง
เออ
ใส่ให้มันเพราะมันมีเจอคนด้วยไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปเดินห้างอะไรเงี้ยอาจจะต้องตัวแต่งตัวให้มันดูแบบ มิดชิดหน่อยอะไรเงี้ย
เราก็เนี้ยบเหมือนกัน
ห่วง ห่วงดูห่วงมาก
<laughs> เหรอครับ <laughs> แต่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะไม่ได้ขนาดนั้นนะพี่ก็
เขาห้ามเราถอดเสื้อไหมเขาห้ามเราถอดเขาห้ามเราโชว์กล้ามไหม
อะไรนะ ก็ผมก็หลังๆก็ไม่ค่อยได้โชว์แล้วแหละแต่หมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ครับ
เพราะว่า แต่ว่า
เกรงใจเขา
เกรงใจเขาเหรอ
แต่
ก็เกรงใจนิดนึงนิดนึง
เออ
แต่แฟนคลับเขาอยากดูนะ
ใช่
แฟนคลับหรือมึง
พูดแทนแฟนคลับ
เนี่ยนะ
ไม่
เนี่ย
ไม่
หรือเปล่า
ไม่เวลาสมมติว่าอย่างเวลาก๊อตห้ามน้องอย่างเงี้ยน้องเขามีท่าทียังไงแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนยอมเปลี่ยนเลยไหมหรือแบบจะแบบบ่นบ่นบ่นก่อน
เขา ก็แบบบางชุดอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะดูแบบรัดรูปไปหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขาว่าเอ้ยใส่เสื้อคลุมไหมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ไปหยิบมาใส่ใช่ครับใช่ใช่
เออเออ อืม เขาก็ยอมไปเปลี่ยนเลยอืม
ก็ยอมรับแหละว่าห่วง
น่ารัก
พอแล้ว
ก็ต้องห่วงนะพี่เนาะใช่ต้องมีแหละ
เนาะ
พอแล้ว
เหมือนที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเรื่องแบบให้ทะเลาะอะไรกันอย่างนี้เลยเนาะ
คือจริงๆมันก็อาจจะมีบ้างผมว่าเป็นเรื่องปกติเนาะมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าพวกเราก็พยายามปรับความเข้าใจกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติ
แต่ไม่ได้มีรุนแรง
คงไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นใช่
เวลาน้องงอนอะไรง่ายสุดง้อไงง่ายสุด
จริงๆเขาชอบเป็นคนค่อนข้างแบบมีความงอน
อ่า
ง่ายอยู่แล้วแต่แบบเป็นงอนแบบตลกตลกน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้งอนซีเรียสมาก เราก็จะแบบบางตอนแรกเราไม่รู้
ครับ
เราไม่ค่อยรู้เรื่องไงบางทีเป็นผู้ชายก็จะแบบเอ๊ะทำไมพูดแปลกๆเอ๊ะ คงไม่ได้เป็นไรหรอกมั้งเพราะเนื้อหาในการที่จะงอนมันก็คงไม่ได้ซีเรียสมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไปคุยไปคุยมาอ้าวงอนนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบ ก็พาไปกินขนมอะไรเงี้ยหรือว่าคุยดีๆพูดจาเพราะๆอะไรเงี้ยก็หาย
เสียงสามก็หายแล้วเนาะ
เสียงแปดเลยครับ คีย์ก็จะลงไปเรื่อยๆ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 ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เรื่องไหนที่พอจะนึกได้ว่าแบบอ้าวงอนเหรอ
จริงๆมันเป็นบางมันก็จะมีแบบอย่างบางทีเรา คุยกันอย่างเงี้ยนั่ง นั่งในรถอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเล่าเรื่องของเขา
อ่า
แล้วบางทีเราเป็นพวกแบบอ่ะขับรถอยู่โฟกัสที่ถนนแล้วก็พูดเรื่องของตัวเองเสร็จแล้วแล้วขับรถไปฟังเพลงเขาก็เล่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าเราเหมือนจะไม่ฟังเขา เขาก็จะงอนแต่เราก็บอกหูเราฟังอยู่นะแต่ว่าแค่เรามองถนนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบไม่พูดละ
ผู้หญิงก็แบบนี้
อ๋อจากใจเหรอ
ผู้หญิงก็แบบนี้แหละอ๋อ
อะไรความในใจป่ะครับเนี่ย
อันนี้เรื่องก๊อตหรือเรื่องออฟ
อะไรอะไรเป็นแต่ก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นตลกตลกน่ารักกันไปอะไรเงี้ย
อ่า จ้ะ
กี่ปีแล้วคะกับการที่คบกัน
อืมผมว่าน่าจะมีแบบ3ละ3 ปีอะไรเงี้ยครับ
ก็ยังหวานแล้วก็คลั่งรักเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันก็เป็นใน way ที่แบบว่าโตขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่
โอเคครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณ